คุณฟังนะ เมื่อกี้เนี่ย
มันหนีผม
เขาหนีผมนะแล้วเขาเนี่ยคุยกับคุณผม
เอาพี่คุยกันรู้จักกันไม่ได้เลยแบบนี้
ก็ไม่รู้ผมเขาหนี
อ้าวโถพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ปากน้ำนี่แหละครับผมก็ออกตรวจนี่แหละเส้นนี้แหละเขตรับผิดชอบผม
อ่ะตรวจเลยค่ะตรวจเลย
ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรนะครับ
หนูไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรไม่มี
พี่มาบังคับพวกหนูอะไรมากูมึงแบบนี้
อ่ะขออนุญาตตรวจค้นตัว
ตรวจเลยตรวจเลยค่ะตรวจเลย
คือคุณก็จอดรถประกบคุยกันนะครับสองคันเมื่อกี้แล้วอีกคันนึงเนี่ยเขาหนีนะครับ
เอาเขาหนีทำไมพี่ไม่ตามเขาพี่มาตามพวกหนูทำไมอ่ะ
เขาหนีไปทางนี้แล้วพวกผมเลี้ยวเข้ามาในนี้
อ๋อแต่พี่มาตามพวกหนู
ใช่
อ๋อ อ่ะตรวจหน่อยค่ะตรวจหน่อย หนูบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วบ้านหนูขี่เข้าขี่ออกในซอยนี่หนูขี่
ล้วงกระเป๋าให้พี่ดูหน่อย
อ้าวล้วงได้เลยพี่หนูไม่มีอะไรนี่ล้วงดูตานเปิดไฟฉายเด้ หนูไม่มีอะไรดูไหมนี่กางเกงในหนูก็ไม่ได้ใส่อ่ะนี่
ก็แค่ดูเฉย
ค่ะดูเลยนี่พี่มาโวยวายมาด่าว่าหนูอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 ครับ ไปเชิญแค่นั้นแหละ